1วันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว INN อนุทินชาญวีรกูลนำบุกจับผับดังไม่มีใบอนุญาตย่านเลียบด่วนรามอินทราพบนักท่องเที่ยวมั่วสุมเสพยากันนับร้อยและเป็นแหล่งปล่อยของของเอเย่นรายใหญ่เมื่อชุดจับกลุ่มเข้าถึงผับมีผู้คาดว่าเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดวิ่งกรูออกจากร้านพยายามต่อสู้เจ้าหน้าที่จับได้3พบยาเสพติดหลายชนิดในตัวส่วนในร้านนักเที่ยวกว่า200กำลังเมามันแตกฮือโยนยาเสพติดลงพื้นเกลื่อนและพยายามที่จะหลบหนีแต่ชุดจับกลุ่มปิดล้อมเอาไว้หมดจึงสามารถจับนักเที่ยวได้214คนในจำนวนนี้มีปัสสาวะสีม่วงไปแล้ว122คนตรวจสอบยาเสพติดกระจายเกลื่อนพื้นหลายชนิดทั้งยาอียาเคยาบ้าและแฮปปี้วอเตอร์ ผับบาร์ว่าไงพร้อมหรือยังเปิดถึงตี 4 15 ธันวาคมนี้หลังภูมิธรรมเวชยชัยเป็นประธานประชุมคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติสรุปเคาะแล้วมาตรการรองรับขยายเวลาเปิดผับถึงตี 4ห้ามขายสุราให้คนเมาจนครองสติไม่ได้ให้สถานบริการตรวจวัดแอลกอฮอล์ผู้ใช้บริการที่ขับขี่รถทุกรายก่อนอนุญาตให้ขับขี่ออกจากสถานบันเทิงกรณีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ให้สถานบริการจัดหาที่พักคอยรอให้ระดับแอลกอฮอล์ในเลือดลดลงต่ำกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก่อนจึงอนุญาตให้ขับรถถ้าผู้ขับขี่ยังไม่ยินยอมให้ประสานเพื่อนหรือญาติมาขับรถแทนหรือจัดหายานพาหนะส่งลูกค้าเดินทางกลับโดยคิดค่าบริการ สุดเศร้าเสียชีวิตศพที่ 15 ทัวร์มรณะน้องแตงโมสมองบวมแม่ลำไห้ไม่เหลือใครแล้วแพทย์สุดยื้อปั๊มหัวใจน้องแตงโมผู้ประสบเหตุรถทัวร์มรณะ 14 ศพเลือดคลั่งในสมองรักษาตัวมา 3 วันแม่กำมือลูกก่อนบอกลาชีวิตนี้ไม่เหลือใครแล้วเผยเพิ่งไปงานศพยายลูกสาวไปส่งที่ระยองแล้วนั่งรถทัวร์ไปสงขลาก่อนประสบเหตุสรุปคนนี้เป็นศพที่ 15 ขณะชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจคุณแม่ เมื่อวานเกิดเหตุระทึกชาวเน็ตแห่แชร์ภาพบันไดทางหนีไฟของคอนโดแห่งหนึ่งที่กำลังก่อสร้างย่านถนนรัตนาธิเบศร์ถล่มลงมาคาตาเศษปูนเศษเหล็กและอุปกรณ์การก่อสร้างหล่นใส่บ้านเรือนประชาชน3หลังเบื้องต้นไม่มีคนเจ็บและเสียชีวิตล่าสุดประกาศระงับการก่อสร้างแล้วส่วนบรรดาเจ้าของบ้านที่ได้รับความเสียหายบอกว่าทางผู้รับเหมาเข้ามาแสดงความรับผิดชอบดีมากตั้งแต่ทำความสะอาดเคลียร์ของใช้ที่เสียหายและรับผิดชอบทั้งหมดจึงไม่ติดใจเอาความ กลุ่มเป็นหนึ่งอัปเดตอาการล่าสุดเด็กชายวัย1 ขวบ 4 เดือนหลังโรงพยาบาลจ่ายยาผิดจากยาเคลิ้มก่อนสแกนสมองแต่เป็นกรด TCA อาการเด็กตอนนี้ยังทรงตัวมีการตอบสนองดีขึ้นลืมตามองแม่ได้แล้วส่วนที่คอยังมีรอยไหม้อาการบวมน้อยลงแต่ผิวหนังมีร่องรอยของการกัดกร่อนส่วนอาการบาดเจ็บในลำคอยังบวมอยู่แพทย์ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และยังต้องให้ยานอนหลับขณะก่อนหน้านี้เพจเป็นหนึ่งโพสต์ภาพแขนแม่เด็กชายวัย1 ขวบ 4 เดือนหลังน้องกินยาแล้วสำลักออกมาโดนแขนแม่ปรากฏว่าภาพนี้เป็นแขนแม่ที่โดนตั้งแต่ 7 ธันวาคมเริ่มพองมีตุ่มใสแล้วคอน้องจะเป็นยังไงบ้างขณะชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจ เอาอีกแล้วกรมราชทัณฑ์ออกหนังสือแจ้งกรณีนักโทษชายหลบหนีออกจากโรงพยาบาลบางละมุงชลบุรีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงโดยผู้ต้องขังหลบหนีขณะออกมารักษาตัวโรงพยาบาลภายนอกวันที่ 9 ธันวาคมตอนตี 2เป็นผู้ต้องขังคดีลักทรัพย์เหลือโทษอีก 1 ปี 1 เดือนหลบหนีขณะออกไปรักษาตัวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สนธิกำลังตามล่าแล้วขณะตำรวจสอบปากคำภรรยาเบื้องต้นภรรยาก็รับสารภาพว่าเป็นคนแอบนำครีมตัดเหล็กให้สามีช่วงวันที่ 8 จนนักโทษก่อเหตุใช้ครีมตัดเหล็กตัดโซ่ที่ล็อกไว้กับเตียงแล้วหนีออกจากโรงพยาบาลเมียอ้างว่าสาเหตุที่สามีหลบหนีเพราะคิดถึงลูกคิดถึงเมีย